หม้อดีบ้านยิงมิ่งเมืองมหาวิทยาลัยน้ำใสปลาสดงดงามน้ำใจครับ เกาะสมุยเจ้าทะเลทองที่น่าสนใจคือเคยชกกับรถถังจิตเมืองนนท์มาแล้วนะครับ
โอ้โห
ในรายการราชดำเนินซุปเปอร์ไฟครับเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนครับปี
หมุยนี่เป็นมวยมาเยอะเลย
โอ้แข้งซ้ายสูงครับพร้อมรบ
ที่สองจะเดือดขึ้นไหม พร้อมรบนี่เดินเข้าไปแข้งขวาสูงไปค่ะ แข้งซ้ายคืนมาจากเกาะสมุยแต่ว่าวืดไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณจารุวรรณพรหมทองนะแล้วก็คุณโมหวานครับแฟนคลับในช่องทางของ YouTube นะขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามานะครับสวัสดีคุณเฉลิมคำละไมครับคุณเหลิมคำละไมคุณแก้วสำโรงฮะคุณจุ้ยจุ้ยนะครับในช่องทางของ Facebook ครับ มาครับมาดูบนเวทีกันต่อโอ้ยล็อกกันไว้แล้วพลิกมานี่ครับเทลงไปครับแหม ไม่ถึงครับเจอซ้ายคืนไปครับจะพร้อมรบเอาขวามาลำพร้อมรบแข้งซ้ายสูงครับพร้อมรบเอาถีบดักไว้ก่อน
ยังวืดไปวืดมา เกี่ยวไว้ได้ค่ะ
ยังไงครับ ขวามาครับเจอซ้ายคืนแต่ ยกที่3ครับขออภัยครับ มาครับผมถีบไปก่อนครับแม่มัด 1-2 ครับพร้อมรบครับแม่พร้อมรบเครื่องเพิ่งติดฮะ แม่เพิ่งจะเร่งเครื่องนะครับ จังหวะนี้ครับมาครับได้เวลาเปลี่ยนเกียร์ครับสัญญาณของความร้อยกำลังจะเกิดขึ้นครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายไปครับทางด้านของ แม่เกาะสมุยแต่ซ้ายคืนมาจากพร้อมรบครับขวาตัดล่างพับในครับขวามาแต่ไม่โดนครับพร้อมรบยังไม่เข้าเกาะสมุยเข้าไปครับพร้อมรบมีอาการเซถลาพลือโชเล็กน้อยครับขวาล่างครับพร้อมรบโอ้ยกระโดดตีเข่าครับเข่าลอยครับทางด้านของเกาะสมุยดันหน้าไว้ก่อนครับ พร้อมรบยังไงดีพร้อมรบล็อกไว้ แม่แบบนี้กรรมการแยกออกมา
ค่ะ เกาะสมุยดักเข่าเข้าไปค่ะแทงเข่าเข้าไป มาจากพร้อมรบเอ้าแลกหมัดกันแล้วค่ะ
เอาเจอมาซ้ายครับพร้อมรบลงไปตั้งคุ้มเลยครับนอนหงายแลวันตั้งคุ้มเลยทีเดียว
โอ้ โอ้โห
ไหวไหมครับ
โอ้โหกรรมการ
ไหวไหมครับ
นับค่ะให้โอกาสค่ะ
ยังไหวอยู่ยังไม่ตั้งคุ้มครับ
เหลือ
มาครับเกาะสมุยเข้ามาครับมาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วตามด้วยตีเข่าครับจับตีเข่าพร้อมรบยังเอาตัวรอดอยู่เกาะสมุยเดินเข้าหาโอ้ยเจอมาซ้ายทีเอา กรรมการนับครับ โดนนับครั้งที่2ครับ
ฝืนดีหรือยังคะ
ยังไหวอยู่ครับพร้อมรบเดินเข้าหามาครับยิงซ้ายครับแม่มาซ้ายอันตรายครับทางด้านของเกาะสมุยครับพร้อมรบล็อกไว้ก่อน กรรมการเขาไปแยกครับ โอ้โหสับมือชกครับเกาะสมุยเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับพร้อมรบซ้ายขวาครับ เวียงออกมาครับ กระโดดเข่าลอยครับโอ้โหยังหลบได้อยู่ครับ เอาอะไรยังเอาตัวรอดอยู่ครับทางด้านของพร้อมรบครับเกาะสมุยเดินเข้าหาเกาะสมุยเดินเข้าหาซ้ายขวาไม่โดนเกาะสมุยซ้ายขวาแล้วจับตีเข่าแล้วเดินเข้าไปติดมุมออกมากรรมการเข้าไปขวางกรรมการแม่ยุติการชกไปแล้วครับผม
โอ้โห พิษหมัดของเกาะสมุยนะคะ เลือดกำเดาพร้อมรบนี่ไหลเลยค่ะ โอ้โห บอกแล้วมวยเก๋าค่ะ
And the winner is Red Corner.